รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี รักเธอ รักเธอคนเดิม เสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวัน ในวันที่เราต้องห่างไกล ห่างไกลเพียงใด โปรดจำเอาไว้ใครคิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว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 แขกรับเชิญน้องเก้าจิรายุค่ะ
น้องเก้า มีความสุขมากพี่พี่กระชุ่มกระชวยมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรายการพร้อมป้านะลูกนะเดี๋ยวป้าอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต้องทำมือแบบนี้นะ
ครับ
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะพร้อมจ้าจ๋ากับรายการ
สมาคมเมียจ๋า
เชิญลวนลามได้
ขออนุญาตเก้าหอมแก้มพี่หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกถามน้องมันมั้งไหมน้องมันอยากทำเปล่า
โอ้หนูก็เห็นมันตั้งแต่เด็กๆก็คิดว่าหอมป้าหอมยายแล้วกันมา
อ่ะมา
ขืน
แล้ววันนี้ก็สำคัญกว่า
ทำไมทำไมคะ
บอกบอกว่าก้าวไม่ต้องหอมพี่จะหอมก้าวเอง
พร้อมกับพี่เอ๋
หนึ่งสองอู้มันคันมากเลยดูสิ
แล้วก้าวบอกว่าเมื่อกี้แก้มป้าหนิงอ่ะยุยมาก
นี่จะบอกก่อนเมื่อกี้เพลงที่ร้องจบไปเนี่ยชื่อเพลงรักเธอคนเดิมเป็นเพลงประกอบหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากที่น้องก้าวเขาเล่นด้วย แต่งเองด้วยใช่ไหมคะเพลงนี้
แต่งเพลงเองเหรอ
ใช้เวลานานไหมน้อง
ก็เพลงนี้ก็นานอยู่เหมือนกันครับ จริง ๆ มันช่วงเวลาแต่งเนี่ยอาจจะไม่นานแต่ว่ามันแก้เพลงเนี่ยยากกว่าแต่งเพลง ก็มันต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน
ตายตายใครหอมเนี่ย
เห็นน้องก้าวเล่นละครตั้งแต่แบบเบบีใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้โหจับหอมจับ
อยู่นั่นแหละ
อยากถามน้องก้าวว่าน้องก้าวเรียนอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้เรียนอยู่มศวครับ ปีสองครับ
เรียนเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับภาพยนตร์ครับ
โอ้ก็อนาคตเราอาจจะมีผู้กำกับที่ชื่อก้าวก็ได้เนอะ
ก้าวจิรายุ
ชอบมาแนวนี้
ผมชอบทำเกี่ยวกับสารคดีอยู่แล้วครับ
อ๋อสารคดีพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
วัตถุโบราณ ช่วงหน้าค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเลี้ยงลูกในวัยรุ่นเป็นยังไงนะคะแม่น้องก้าวมาคุยกับเราด้วยค่ะ
ขอต้อนรับคุณแม่ก้อยนะคะ คุณแม่ของน้องก้าวนะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่เคยตีน้องก้าวเลย
เป็นเด็กวิ่งเร็วครับ
อ๋อไม่ใช่อะไรแม่วิ่งตามไม่ทัน
เราอยู่กันด้วยความที่เราคุยกันพูดกันแบบเพื่อนนะตั้งแต่เล็กใช่ตั้งแต่เล็กจนโตอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ไม่กล้าตีคนน่ะชอบคิดว่าแบบตามใจแต่ในความรู้สึกของเราเรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่ลูกให้เราอ่ะมันก็มันก็มากมายนึกออกไหมคะเขาเขาไปทำงานคือเราก็แลก
ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่ไม่ไม่เครียดไม่ไม่เครียดไม่เครียดโอเค
แม่แม่แม่ดุไหมดุไหมอะไรถ้าไม่ดุก็ดุ
มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้าง
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเรื่องที่แบบเขาเหมือนเขาเตือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเราไม่ฟังอะไรเงี้ยเขาแบบเขาจะแบบบ่นว่าเฮ้ยทำไมไม่เชื่อนะเห็นแบบหลายครั้งอะไรเงี้ย
ยิ่งตอนนี้นะน้องก้าวเป็นวัยรุ่นแล้วคุณแม่ก็จะให้อิสระเปิดใจคุยกับน้องก้าวทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องความรักค่ะคุณแม่จะเล่าประสบการณ์ของตัวเองเพื่อสอนลูกด้วย
สิ่งไหนที่เราผิดพลาดอ่ะเราควรจะบอกลูกว่าเอ้ยเราทำแบบนี้อะว่ะตอนสมัยเราอ่ะเฮ้ยแม่เนี่ยแม่มันสมัยก่อนมีผับกลางวันนะก็จะมีแบบได้หาเด็กที่เข้าผับกลางคืนไม่ได้เนี่ยก็จะเข้าผับกลางวันเข้าไปทุกอย่างมันก็เหมือนกลางคืนหมดแล้วเราก็จะบอกว่าเนี่ยตอนเราไปเนี่ยนะเราก็เจอแบบเหตุการณ์เนี้ยผู้ชายเข้ามาแบบนะสมัยแบบเนี้ยแล้วมันคือ มันก็สมัยก่อนเราว่าน่ากลัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเนี่ยแก้วเหล้าแก้วอะไรเนี่ยมาวางเราก็จะบอกเล่าให้เขาฟัง
เราซึ่งมันดีไหมใช่ดีไหมมันดีไหมลูก
การที่แม่เขาบอกเรามาเลยเล่าเรื่องของเขาให้ฟังมันก็เหมือนว่าเราได้มีข้อมูลเก็บไว้เวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการคำแนะนำเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่แบบเอ้ยแม่เคยพูดอย่างนี้
เรื่องอะไรที่คุยได้กับแม่เรื่องอะไรที่คุยไม่ได้
เรื่องผู้หญิงเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งแบบที่คุยได้แบบที่เราอาจจะแบบ
และไอ้แบบคุยไม่ได้
ไม่ได้คุยไม่ได้นะหมายถึงว่าไม่กล้าคุย
แล้วเรื่องเรื่องไอ้ที่เขาไม่เขาเราก็รู้ว่าเขาคงไม่พูดกับเราเนี่ยเราก็จะเปรยๆขึ้นมาไงคะเฮ้ยถุงยางนี่
แม่อย่างเรื่องถุงยางเริ่มสอนเขาเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่เพราะลูกหนูกำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเหมือนกัน
น่าจะสิบสามอ่ะ
สิบสาม
สิบสามอะค่ะ
ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเมืองนอกเขาจะสอนลูกๆเขาในเรื่องของการป้องกันตั้งแต่อายุเริ่มต้นฮอร์โมนเหมือนที่แม่นี่แหละวิธีการของฝรั่งก็คืออาจจะมีพี่ชายที่โตหน่อยซื้อถุงยางอนามัยแล้วก็สอดใส่ในกระเป๋าให้น้องได้เลย
ไม่ได้บอกส่งเสริมให้เขาใช้แต่บอกเขาว่าพกไว้เพราะว่าสังคมปัจจุบันเราไม่รู้ว่าณเวลาไหนเด็กเดี๋ยวนี้มันไวมาก
ได้ใช้หรือเปล่าวันนั้นได้ใช้หรือเปล่า
แม่เขายังไม่กล้าบอกเลย
ก็ถ้ามีถ้ามีก็คงใช้อ่ะ
คือน้องภูมันสิบเอ็ดอะนะแล้วหนูก็คุยบอกภูภูอย่าเพิ่งใช้ตอนนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็จะคุยกับลูกอย่างเงี้ยผิดไหมคะแม่ผิดไหม
คือถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะจริงๆมันไม่ผิดหรอกค่ะเพราะจริงๆแล้วสิบเอ็ดน้องก็น้องก็เด็กมากแต่อย่างที่บอก
แต่วันนี้หนูเปิดเข้าไปดูมันอาบน้ำอยู่ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ตอนที่ก้าวคิดว่าก้าวไม่ใช่เป็นเด็กแล้วก้าวรู้สึกว่าตอนนั้นก้าวอายุเท่าไหร่
น่าจะมสองนะครับ
มสองนี่มัน
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสิบสี่
คิดว่าตัวเองไม่ไม่เด็กตอนสิบสี่อ่ะโอ้ยภูเร็วกว่าอีก
คุยเรื่องถุงยางแล้วใช่ไหมก็ต้องเข้ามาเรื่องแฟนหน่อยสาวๆหน่อยนะคะเวลามีแบบสาวๆมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเราหรือเราไปจีบใครเนี่ยแนะนำให้แม่รู้จักหรือพาเข้าบ้านบ้างไหม
ก็ไม่ได้ถึงขนาดพาเข้าบ้านเนี่ยครับ
แกไม่พาเขาบ้านแกพาไปที่อื่นใช่ไหม
ไอ้ที่เข้าบ้านอาจจะไม่ใช่ไง
เป็นคอนโดอะไรเงี้ยครับเยอะ คือผมไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรก็ถ้าเจอก็ก็เจอก็ให้ให้เขาสวัสดีก็รู้จักกันได้ไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไร
แม่มีเคยแบบขอลูกไหมว่าเออก้าวตอนนี้อย่าเพิ่งมีแฟนนะลูกนะให้เลยอายุเท่านี้ไปก่อนแล้วค่อยมี
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อเหรอแม่ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยขอเลยค่ะไม่เคยไม่เคยบอกว่า อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จะไม่มีแบบบอกว่าทำนี่ไม่ได้นะแต่จะแบบจะคุยกันว่าแบบทำอย่างนี้ดีไหม
แล้วสถานะของน้องไมค์นี่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ
แฟนหรือเพื่อน
อ๋อก็อย่างที่บอกไปคือผมอะเป็นคนเพื่อนผู้หญิงเยอะอะครับก็จะมีแบบคุยคุยปกติอยู่แล้วก็สนิทกันจะดูเหมือนว่าดาราตอบอะไรเงี้ยครับผมจริงๆแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันเป็นความจริงแบบนั้นเลย
ผมก็
ถามดีกว่าเราเจ้าชู้ไหม
ครับ ก็ คิดว่าปกตินะครับ
แต่ว่าอะไรอ่ะ
เจ้าชู้เป็นปกติ
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเจ้าชู้สิบคือพี่ชาคริต เจ้าชู้สิบของก้าวเท่าไหร่
ผมผมให้หนึ่งครึ่งเองครับ
เด็กวัยรุ่นตอนนี้ชอบเก็บตัวอยู่ในห้องและอยู่กับโลกโซเชียลแม่มีวิธียังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะคือคือนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันแต่พอถึงวัยที่แบบเขาแยกอะค่ะเขาแยกห้องอะหนัง คอมพิวเตอร์เกมทุกสิ่งอย่างไม่มีทุกอย่างไม่อยู่ในห้องเลยค่ะ
ไม่ให้อยู่ในห้องเหรอ
ใช่
คือเล่นข้างนอก
ใช่ค่ะก็เล่นด้วยกันนี่แหละค่ะก็คือเล่น
แต่ห้ามไว้ในห้องนอน
ไม่ไว้ค่ะไม่มีใน
เพราะอะไรแม่เพราะอะไร
คือเวลาเขาเล่นน่ะเขาบางทีเขาหันมาคุยกับเราแล้วเรียกเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ส่วนตัวเราไม่มีโอกาสรู้เลยค่ะว่าเขาทำอะไรบ้างใช่
แม่เดี๋ยวหนูมานะ
ทำไมคะ
ไปเอาของออกจากห้องไอ้ภู
หนูก็เลยได้ว่าคุณมีหมดเลยเหรอ
ครบเลยในห้องนอนอ่ะ
แม่ทำแบบนี้มันดีไหม
ก็
ป้าหน่อย
ดีครับแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าอยากทำอะไรที่มันเป็นพิเศษเนี่ยไปทำนอกบ้าน ในในสวนอะไร
อะไรไอ้นี่เอาดอนะ
ถามเมียจ๋านะคะทุกคนเลยตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยอยากให้พ่อแม่เข้าใจเราเรื่องอะไร
ขอโทษโตมาเด็กแล้วก็แก่เลยเป็นวัยรุ่นขอโทษนะเชิญคุณ
เหรอ
หนูเหรอหนิงเป็นลูกคนโต พ่อแม่ก็จะคาดหวังกับเราเรื่องมีแฟนมีแฟนคนแรกนะเชื่อไหมโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยแต่พอเป็นน้องมีแฟนเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาผ่านมาแล้วแล้วเขาก็จะเบา
เอ๋เหรออูทำงานแต่เด็กเลยอ่ะคือช่วงวัยรุ่นก็อาจจะหายมีช่วงที่หายไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากย้อนกลับไปได้ ไม่ชอบให้แม่บ่น อะไรอย่างเงี้ยพูดเด็กคือทุกเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอูทำไมพูดแบบไอ้นี่จังแต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว
เมื่อกี้พี่เอ๋พูดว่า เออไม่ชอบพ่อแม่บ่นแต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่พ่อแม่บ่นเราอะเราจำได้ทุกคำจริงไหมคะนั่นแหละค่ะคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือที่ที่จะบอกก็บอกว่าคือสิ่งที่ก้าวไม่ชอบมากที่สุดก็คือไม่ชอบแม่เสียงดังและใช่แม่บ่นแต่เราก็พยายามปรับเรื่องเสียงดังแต่เขาก็จะบอกผมไม่ชอบแม่เสียงดังแล้วก็โอ๊แม่ขอโทษแล้วแล้วก็ขอโทษลูกอันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะอย่าคิดว่าตัวเองถูกนะคะอย่าคิดว่าตัวเองถูกทุกอย่างไม่จริงค่ะจริงๆแล้วเราต้องฟังเขาเพราะเสียงของของเขาอะค่ะถ้าเราไม่ฟังเขาเวลาที่เขาอยากให้เราฟังอะวันหนึ่งอะค่ะเขาจะไม่อยากให้เราไม่อยากแม้แต่อยากให้เราฟังเหมือนคุณยายเลี้ยงพี่มาก็ฉันเป็นแม่นะฉันต้องถูกอะไรอย่างเงี้ยคำนี้สมัยเนี้ยมันใช้กับเด็กไม่ได้
บ้านหนูเนี่ย พ่อแม่แบบเลี้ยงแบบเพื่อนเหมือนกัน คือค่อนข้างแบบไม่มีอะไรปกปิดกันเข้าใจกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็คิดว่าเวลาหนูมีลูกเนี่ยหนูก็จะเลี้ยงแบบที่พ่อแม่หนูเลี้ยงหนูมาเออเพราะว่าเหมือนแบบหนูรู้ตัวเลยว่าไม่ได้เป็นเด็กเก็บกดไม่ได้อึดอัดต่อให้หนีไปเที่ยวได้พ่อแม่ปล่อยไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ไม่ไปเอง
ยิ่งห้ามอะค่ะเด็กวัยรุ่นก็คือยิ่งยุยิ่งยุว่าเฮ้ยอย่าไปนะอันนี้ห้ามไปกับเพื่อนนะไปกินเหล้าไม่ได้นะห้ามเที่ยวผับนะไม่ห้ามเลย
ถ้างั้นเราก็เอาวิธีคิดเหมือนแม่เนี่ยมาเลี้ยงผัวเราไงปล่อยไงปล่อยไง
ไปเลยค่ะ
เอาไหมเอาไหม
ก็ปล่อยปล่อยบ้างดึงดึงบ้างอะค่ะ
เห็น
พี่ปรึกษานะพี่ปรึกษานะ จำสมัยป หกได้ไหม สมมติโรงเรียนให้ไปเข้าค่ายแต่พ่อแม่ไม่ให้ไป แกเสียใจไหม
เสียใจมาก
นั่นไงทำไมอะ แต่พี่ห่วงอ่ะมีลูกคนเดียวนะเว้ย
แต่ก็เข้าค่าย
พี่ห่วง
ดูแลได้
ก็ใครมาขับรถให้ลูกเราเราก็ไม่รู้อ่ะ แล้วไปต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ย
ไปไหม
เราเราเราต้องมีวิธีแก้อย่างอื่นค่ะเพราะอันนั้นมันคือชีวิตส่วนหนึ่งของเขาในโรงเรียน
แล้วลูกก็บอกว่าแต่ทั้งห้องไปกันหมดนะครับมีผมคนเดียวไม่ได้ไป
โอ้ยใจร้ายจังเลย
นี่แกไม่มีลูกไงแกไม่เข้าใจหรอก
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนที่น้องตอนที่ก้าวจบแล้วขอไปต่างจังหวัดกับเพื่อนนะคะไปกันเองเหมารถตู้กันไปด้วยนะ
นี่แย่กว่าแย่กว่าไปกับโรงเรียนนะจ๊ะ
แต่อันนี้คือโตขึ้นมาหน่อย
แม่ให้ไปไหม
สามวันสองคืนอ่ะโอ้โหพี่ร้องไห้พี่แบบทำอะไรคือแบบไม่เคยไม่อยู่กับลูกเลยนึกออกใช่ปะคืออยู่กันด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วไม่เคยแบบ แล้ว แต่ถ้าเราไม่ให้ไปอ่ะเราสิ่งที่เราเสียไปมันมากกว่าจริงๆจริงๆ
สมมติสมมติก้าวเป็นลูกพี่นะ
ครับ
แม่ไม่อยากให้ลูกไปใครมาขับรถให้ลูกก็ไม่รู้ลูกคิดดูสิฮะแล้วเกิดคนขับมันเมามันขับรถตกข้างทางอ่ะแม่มีหนูคนเดียวแล้วแม่แล้วแม่จะอยู่ยังไงไม่มีลูกอ่ะ
อ๋อก็ หมวกกันน็อกก็ได้ครับแม่
อะไรไม่ได้อีกเจ้า
ย้อนถามคุณแม่นิดนึงสมัยคุณแม่สาวๆเนี่ยผู้หญิงวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าหาผู้ชายแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยต่างจากสมัยก่อนมากกล้ามากคุณแม่คิดเห็นยังไงคะ
คือมันต้องปรับไปตามสภาพใช่ไหมคะในเมื่อเรารู้ว่าสถานะแบบปัจจุบันมันเป็นยังไงอะค่ะคืออย่างที่บอกว่าห้ามคงไม่ได้ แต่เราก็ต้องสอนให้เขาคือรู้ว่าเขาจะทำแบบไหน ก็ถ้ามัน คือสอนแม้กระทั่งบอกว่าถ้าจะทำจริงๆนะลูกอย่าให้ใครถ่ายรูปนะลูกนะ
คุณแม่ค่ะวันนี้ไม่อยากให้คุณแม่กลับเลยอ่ะคุณแม่แบบว่าพูดแล้วเราซื้อสนุก
ไม่ไม่ขอจองอีกห้องหนึ่งเลยนะให้คุณแม่กับพี่ตั๊กอยู่ด้วยกันสองคน ไม่ไปไหนนะขอเวลาเดี๋ยวเดียวขอเคลียร์กับพี่ตั๊ก
เมื่อกี้แกบอกว่าไงนะ
เมียตลก
ไม่อยากให้คุณแม่กลับแต่กูนี่อยากกลับแย่
เราไม่ขอบคุณคุณแม่ก้อยมาก
แม่ก้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก้าวอยู่นะก้าว
ต่อนะคะช่วงหน้าเราจะมาคุยเรื่องผลงานหนังใหม่ของน้องเก้ากันเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
เมียเมียเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่ เมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
หนังเรื่องล่าสุดที่น้องเก้าเล่นเนี่ยตุ๊กแกรักแป้งมาก
character น้องเก้าในเรื่องเป็นไงคะ
คือในเรื่องผมเล่นเป็นตุ๊กแกครับเป็นคนชื่อตุ๊กแกนะครับก็ part เด็กก็จะเป็นเหมือนเด็กที่ไม่ไม่ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็จะชอบแบบว่าเหมือนชอบอยู่กับภาพยนตร์ชอบอยู่กับโรงหนังโตมากับโรงหนังอะไรเงี้ยครับ
ดูหนังคนเดียว
ใช่แล้วก็จะมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแบบเขาเหมือน ก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเล่นด้วยกันเรียนด้วยกันก็คือชื่อแป้งในเรื่องเนี่ยนะครับก็ก็เหมือนเขาก็เป็นความรู้สึกดีๆเป็นความทรงจำดีๆของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งมันต้องแยกจากกัน ผมเองก็จะเป็นใน part ของวัยรุ่นซึ่งโตมาก็เหมือนเจอกันแล้วจึงจำกันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีความฝันฝังใจว่าแบบคุณแป้งเนี่ยเขาอยากเป็น นักแสดงโตขึ้นเขาอยากเป็นนักแสดงเราเองก็เลยอยากที่จะเป็นผู้กำกับ อยากที่จะทำหนังให้เขาเล่นวาดโปสเตอร์รูปของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่แบบมันมันยังตาตรึงอยู่
ต้องบอกก่อนว่าบรรดาป้าๆเนี่ยตอนเรียนหนังสือเคยแอบชอบเพื่อนปะ
เอ้ยหนูแอบชอบทอม
อ้าวไอ้หนิง
ชอบรุ่นพี่ที่เล่นบาสอะ
นี่ คนนี้มันหลากหลายรสชาติเนาะ
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตเขาเคยมีแฟนเป็นทอม
มีแฟนเป็นทอมทุกวันนี้หนูบอกได้เลยว่าที่จินไม่หึงผู้ชายเพราะจินรู้ว่าถ้าเป็นทอมเนี่ย
ถึงกว่า
ถึงกว่า อ๋อ
ว่าเล่นด้วยไง
แหมมันก็ต้องมีบ้างแอบชอบเพื่อนต่างโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนหนูโรงเรียนหญิงล้วนไงก็ไม่ค่อยได้เจอผู้ชายบ้าง
ก็ไม่ค่อยได้เจอ
พอเจอพอเจอพอเจอเป็นไงก็ต้องมีแอบชอบ
แล้วก็ตาโตเลย
โอ้ตอน
เมียพระเอกล่ะ
ไม่มีเลยเชื่อไหมเพราะเป็นคนขี้อายไม่กล้ามองใครแต่จะมีคนแบบว่ามามามาจีบอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราอยู่ปปสี่จะมีพวกรุ่นพี่มสี่อะไรอย่างเงี้ยมาจีบ
โอ้โห
สวย
สี่แล้วข้ามไปมสี่มาจีบกันเนี่ย
เพราะเป็นคนที่โตตัวโตแต่เด็กไง
ปสี่เหรอ
พี่ปสอง
แล้วเคยไปแอบชอบใครไหม
มีมีมีชอบเพื่อนในห้องเดียวกันนี่แหละ
ไม่พี่พี่นุ้ยจะหึงไหมเรื่องเนี้ย
เอ้ยเฮ้ยปสองนะเว้ย
มันคืออดีต
เคยแอบชอบใครไหม
ไม่ชอบ ถ้ามีอาหารมาชอบ
ถ้าแบบสมัยเด็กๆเนี่ยผมผมจะเป็นแบบ ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้ทำไม่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยครับ
แอบมอง
เออเหมือนเราชอบเฉยๆอะ
เริ่มจีบผู้หญิงตอนอายุเท่าไหร่
มีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงจริง ๆ เนี่ยประมาณมมสองครับมสอง
สิบสี่
ก็โตแล้วโตใช้ได้
แล้วเห็นบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยมันจะเป็นความรักแบบที่ย้อนไปสมัยแบบว่าพวกเราแบบยังสาวๆ
พ่อแม่เราวัยรุ่น
ใช่ไหมคะที่มีการเขียนจดหมายจีบกันไม่ใช่แบบว่าใช้เทคโนโลยีเล่นไลน์เล่น WhatsApp กันแบบนี้ใช่ไหม
พูดง่ายๆยุคเอวสูงนะครับยุคเอวสูง ยุคนั้นคุยกันยังไงยุคนั้นเขาจีบกันยังไงหรือว่าเที่ยวเที่ยวที่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียดายเนอะเขาถ่ายไปแล้วไม่งั้นหนูจะเป็นติวเตอร์ส่วนตัว
ป้าคะ
ตลอดเลยป้า
ป้าอยู่เฉยๆค่ะ
มันเป็นความรักแบบย้อนยุคใช่ไหมถ้างั้นพวกเราความรักเป็นยังไงตอนหนุ่มๆมาจีบของเรานะเมื่อก่อนเวลาหนุ่มๆมาจีบเขาจะเขียนจดหมายใส่หินก้อนหินแล้วก็โยนเข้ามา
โอ้โห
ยุคหินใช่ไหมครับเป็นยุคหิน
เป็นลูกหินเป็นลูกหินแต่ไม่ได้หนักนะหมายถึงว่าแบบเฟี้ยงมาไม่ได้โดนก็คือแบบจดหมายเล็ก ๆ ไม่ได้เขียนยาว
เอาหนูเขียนกรไลฟ์เพลงให้อะไรอย่างเงี้ย
รุ่นนี้เขาไลฟ์เพลงแล้ว
รุ่นนี้พับดาวใส่ขวดโหล
หนูทันแพ็คลิง
ทันทัน
บีบบีบบีบแล้วก็จะส่งข้อความเข้ามาแล้วเวลาส่งข้อความเข้ามาต้องเก็บไงเดี๋ยวแม่เห็นว่าแบบ
ไม่ข้อความอะยังยังใหม่ ต้องโทรไปเช็คที่ศูนย์สิโทรกลับไปเช็คที่ศูนย์แล้วที่ศูนย์ก็บอกว่าเออบอกว่าคิดถึงมากใครจะมาบอกคิดถึงฉันอะไรเงี้ย
ใครก็ไม่รู้
ที่สำคัญได้ร่วมงานกับผู้กำกับดังพี่ต้อมยุทธเลิศแล้วก็ลูกพี่ตู่นันทิดาน้องเพลงครั้งแรกด้วยก้าวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็เริ่มแรกก็พี่ต้อมยุทธเลิศก็มีมีโอกาสได้คุยกันครั้งแรก
คุยกับเขารู้เรื่องใช่ไหมคะ
รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับเห็นชื่อตุ๊กแกรักแป้งมากโหมันมันต้องเออมันมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย
มันจี๊ดมันใช่
เราก็อ่านจบเลยครับ ก็เลยเออรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็พี่ต้อมเป็นคนที่เข้าใจตีความบทเนี้ยไม่ได้ดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขาเลยอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจ เรื่องนี้นี่เขียนบทเมื่อประมาณสิบห้า ปีที่แล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้องเพลงเขาก็เป็นคนมีความสามารถได้แบบเลือดคุณแม่เขาเต็มๆ
เรื่องแรกป่ะ
เรื่องแรกเลยครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
แล้วแกจีบเขาไหม
คุยกันเฉยๆครับปกติ
เข้าเข้ากันดีไหมลูกเข้ากันดีเข้ากันได้ดีไหมเล่นเล่นทำงานด้วยกันโอเคไหม
ครับทำงานดีครับเขาเป็นคนแบบพัฒนาตั้งใจตัวเองแต่คือตั้งใจตลอดเวลาครับก็เลยแบบว่าเป็นเร็วมากแบบถ่ายแป๊บเดียวเขาเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ตัวของตุ๊กแกมีส่วนคล้ายแบบชีวิตจริงของเราไหมฮะ
อาจจะแบบรักใครรักจริงอะไร
อยากดูจังเลยอ่ะ
อยากดู
เอ๊ะเขาบอกย้อนเพลง
แบบเนี้ยชอบมาก
เก่า
ประกอบเยอะเลย
ใช่ใช่ก็มีบรรยากาศเก่าๆมีทั้งเพลงของพี่แจ้อย่างเงี้ย
เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครมีใช่ไหม
มีครับมีครับมี
โอ้ดีจังเลย
หนังเข้าฉายพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
พรุ่งนี้วันแรก
สิบแปด
ไปดูนะอยากให้ไปดู
หนังไทยอยากให้ไปดูกันเยอะๆเนาะ
โดยเฉพาะป้าป้ารุ่นนี้ ห้ามพลาดมันจะทำให้คุณอมยิ้ม
นึกถึงสมัย
อันนั้นอันนั้นฉันก็เคยทำอันนี้ฉันก็เคยเล่น
ถ้ายังไงไปดูกันละกันพรุ่งนี้เข้าฉายวันแรกเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องก้าวมากๆเลยมาจ้าจ๋ากับพวกเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้ค่ะเรียนจะบอกว่าพรุ่งนี้นะคะสามีของเมียตลาดจะมานะคะ มาให้พวกเราลุมสับพรุ่งนี้นะคะ สามีเขาจะเละขนาดไหนต้องติดตามค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับสมาคมเมียจ๋านะคะพวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โพลิพัทจัดให้